สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่รั้วโรงเรียนบ้านหนองมน คุณครูชื่อ คุณครู Srisuda Kulmeka หรือว่าคุณครูอุ๋มนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เวลาที่เราเจอกัน เราทักทายกัน เราต้องกล่าวคำว่าอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ เวลาที่เราเจอกัน เราทักทายกัน เราต้องกล่าวคำว่าสวัสดี เด็กผู้ชายพูดว่า สวัสดีครับ เด็กผู้หญิงพูดว่า สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูอุ๋มก็มีเพลงสวัสดีมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เพลงสวัสดี สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉัน พบกันสวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กผู้หญิง สวัสดีครับ เด็กผู้ชาย เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปร้องเพลงสวัสดีกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ 1 2 3 สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉัน พบกันสวัสดี เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเพลงสวัสดี เด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้มาเจอกันค่ะ เด็กๆ คะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการออกเสียงพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอชิง อ่านว่าอะไรคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ฉอชิง อ่านว่า ฉอ ชอช้าง อ่านว่า ชอ ซอโซ่ อ่านว่า ซอ ชอเชอ อ่านว่า ชอ ยอหญิง ใครรู้บ้างคะ ว่ายอหญิง อ่านว่าอะไร เก่งมากค่ะ ยอหญิง อ่านว่า ยอ แล้วดอชฎาล่ะคะ ดอชฎาอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดอชฎา อ่านว่า ดอ ตอประตัก อ่านว่า ตอ ถอฐาน อ่านว่า ถอ ทอมณโฑ อ่านว่า ทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่า ทอ นอเณร อ่านว่า นอ ดอเด็ก อ่านว่า ดอ ตอเต่าล่ะคะ ใครรู้บ้างว่าตอเต่าอ่านว่าอะไร ไหนเด็กๆลองตอบดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ ตอเต่า อ่านว่า ตอ ถอถุง อ่านว่า ถอ ทอทหาร อ่านว่า ทอ ทอธง อ่านว่าอะไรคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ทอธง อ่านว่า ทอ นอหนู อ่านว่า ไหนใครช่วยตอบหน่อยสิคะ นอหนูอ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นอหนู อ่านว่า นอ บอใบไม้ อ่านว่า บอ ปอปลา อ่านว่า ปอ ผอผึ้ง อ่านว่า ผอ ฝอฝา ใครตอบได้คะ ฝอฝาอ่านว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ฝอฝา อ่านว่า ฝอ พอพานล่ะคะ พอพาน อ่านออกเสียงว่าอะไรนะ ถูกต้องค่ะ พอพาน อ่านว่า พอ ฟอฟัน อ่านว่า ฟอ พอสำเภา อ่านว่า พอ มอม้า อ่านว่า มอ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ แล้วลอลิงล่ะคะ ใครตอบได้บ้างว่าลอลิงอ่านออกเสียงว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ ลอลิงอ่านออกเสียงว่า ลอ วอแหวนล่ะคะ วอแหวนอ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ วอแหวน อ่านว่า วอ สอศาลา อ่านว่า สอ สอฤาษีอ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่า สอ หอหีบ อ่านว่า หอ ลอจุฬา อ่านว่า ลอ ตัวนี้ใครรู้จักบ้างคะว่าตัวอะไร ใช่แล้วค่ะ ออ่าง อ่านว่า อ และตัวสุดท้ายของเรานะคะ คือตัวอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ เยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการออกเสียงพยัญชนะไทยกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนทำความรู้จักกับตัวพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก ฝึกอ่าน ฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะพบกันเพียงเท่านี้ ไว้รอชมคลิปหน้านะคะ ว่าคุณครูอุ๋มเนี่ยจะมีอะไรมาฝากเด็กๆอีกสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย